สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ คู่บุรีรัมย์เล่นที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด วันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอาชงศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เกมเริ่มเจ้าถิ่นบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับสจวตเข้าคู่แล้วครับ เตอร์ซูส ไปทางเสาสองได้โขกอีกที่หนึ่งของทางบิโซลี่สองโขกเปิดแม่นนะครับแต่ว่า บิโซลี่ยังยังไม่คมพอครับ
บิโซลี่ดาวซัลโว ยี่สิบสอง ประตูในไทยลีก ทีมชาติมาเลเซีย
อืมบิโซลี่ได้โอกาสแล้วครับติดเซฟแล้วตามตามซ้ำมาก็โดนบล็อก <laughs> ดูยิงไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ของทางบิโซลี่ทีนี้
พลิกยิงเร็วครับระยะแค่สิบหลาเท่านั้นนะครับแต่อภิรักษ์วรวงศ์ก็ออกมาปิดมุมได้เร็วครับ
มองหาเอมิเว่ ข้ามข้ามมามาหาตัวสองหมีจังหวะมาตัวนี้ของสจวตอาครับได้ลูกเดียวของทางสจวตติดและตัวซ้ำซ้ำได้ หนึ่งศูนย์ ที่เอมิเว่ยิงให้กับทางสิงห์ลายขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยครับจากโอกาส หลายครั้งของบุรีรัมย์ที่มีไปก่อนนะครับในเกมนี้แล้ว ดันกันขึ้นมาสูงครึ่งสนามครับแนวรับของบุรีรัมย์ครับแล้วโดนย้อนทางกลับมาแฮร์ริสจวต ยิงติดเซฟเอเทริชไปก่อนเนี่ย ไม่ลอดขานะครับ
ทางอีจุงมูลเปิดเปิดแฉลบบล็อกนิดๆธนวัฒน์พักมาได้พักแล้ว ไปล็อกไกลว่าเสียท่าให้เธออาครับโอกาสของทางบิโซลี่ติดเซฟตัวซ้ำทาบินัสก็ติดเซฟอยู่ครับโอ้โหพี่ยักษ์ว่าสองเซตซ้อนยังตีเสมอไม่ได้ครับโอ้โห
อาทิตย์เบิกได้
เล่นสั้นใหม่พิธิวัฒน์บรรจงบรรจงทางเสาสองได้ขึ้นย้อนสอนตรงนี้บอลลงพื้นแล้วตามซ้ำสุภชัยข้ามคานครับโอ้โหสุภชัย
โอ้โห
ว้า
อ่านี่ไม่รู้จะทึ่งอภิรักษ์ก่อนหรือ <laughs> จะงงที่ โอ้โห super save อีกแล้วครับอภิรักษ์วรวงศ์นะครับ ปัดปลายมือลูกนี้เปลี่ยนทางนิดเดียวครับจากลูกโขกของบิโซลี่แต่ว่า ช่วยให้ จากบอลจะเสียบใต้คานี่
มาเสาแรก <laughs> ทาบินาสขึ้นคนเดียวโล่งๆแต่ก็เหมือนโขกสกัดแหละครับว่าวันนี้บอกโขกของทางบุรีรัมย์
เรียงหน้ากันมา ได้หม่งเลยนะครับ
บิโซลี่ มาที่คูส พีเตอร์ชูสซัดไกลเลยครับ เวลาก็ทิ้งตัวตะปบไว้ได้ ชูสถึงสุภชัยพลิกได้พลิกแล้วทั้งขวาโนมิหาเดินผ่านได้ได้เปรียบ รอรอให้คูสมาดูเที่ยวนี้ของคูซัด เฉียบขาดมาครับหนึ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์ตีเสมอได้
โอ้โหถือว่าแก้ตัวเลยนะครับหลังจากหนึ่งนาที ก่อนหน้านั้นนี่เขา กลับมาหนนี้ครับสุภชัยไหลให้โอ้โห ก็ยังเลือกที่จะซัดเองอยู่ดีนะครับแต่ว่า พอเข้าแบบนี้ก็ไม่มีใครบ่นแล้วครับ
เข้าข้อซะด้วยนะครับโอ้โห
สุดสวยเลยครับจากมุมแคบครับแล้วที่สำคัญ
แต่ช่องสุภชัยสุภชัยซัดไกล ยังแซงไม่ได้ รอ
โอ้ก็จบครึ่งแรกไปครับโดยที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเสมอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
สจวตบอมมาลูกนี้เลยมาถึง <laughs> อีจุงบุญเก็บไว้ที่อาแถวสองเก็บได้อยู่ของทางอีซุงบอลแล้วมามุมนี้จอจอบ เหมือนมีเสียงนกหวีดแล้ว
อืม
จังหวะเซซ่าครับที่ได้นี่ครับล้ำหน้าเซซ่า ย้อนพิธิวัฒน์บรรจงบรรจงมาก็ติดธนศักดิ์บอลแถวสอง บิโซลี่มาเบียดแย่งแย่งได้แล้วให้ สุพนัทโอ้โห ว่าหลอกอภิรักษ์ได้แต่ว่าบอลมันฉลับบล็อกไม่ตรงกรอบก็ยังแซงไม่ได้ บอลออกข้างไม่ได้ออกหลัง สจวต ทุ่มไกลมา มาเสาแรกขึ้นเปลี่ยนท่าอะไรของทางเซซ่าแต่ก็ ว่าข้ามคานครับ
ลูกทุ่มไกลแบบนี้ได้ลุ้นประตูครับเพราะว่ากำลังแขนของสจวตนี่โอ้โห
เป็น ท่านแหละครับที่โดน คนแดงดู
โอ้โห เหลืองแดง
ลูกเตะมุมแล้วครับ มาเสาแรกเปลี่ยนทางกันโด่งไปครับว่าขึ้นเปลี่ยนที่เสาแรก เสาสองมีชูสโล่งๆอยู่เลือกซัดเองครับโดนสามเหลี่ยมแล้วชูเก็บได้บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ยิงตัวก็แทรปบล็อก <laughs> ธนวัฒน์เนี่ยจุกแล้วครับบล็อก
หายใจครับ โอ้ลักไก่ยิงลูกนี้สูงไปนิดเดียวนะครับพัฒนากร
โอ้ ออกขวาสุวนัทแต่งหนีธนวัฒน์ได้อาครับเหลือว่าตัวจะเชื่อมได้หรือไม่บรรจงไปหาทางโบอาเคียโอ้โห ว่าโบอาเคียโล่งๆแต่ว่า
วางไปในพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่ามันเลยโบเคียไปหน่อยครับ คือไม่ได้ทะยานมาหาประตูนะครับนะ
เข้าในมาสุวนัท ขวาไม่มีนะครับทิ้งให้โบเคียใช้ความสามารถเฉพาะตัวโบเคียตวัดมาที่โอ้โหรัตนากร รัตนากรโอ้โหมาตามนัดแต่ว่าไม่ได้
โอ้เนี่ยครับนี่เกินยี่สิบครั้งครับที่ได้ยิงครับ แล้วในกรอบเขตโทษแบบนี้ครับโอ้โหแต่ เผด็จศึกไม่ได้เองครับนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาแล้วด้วยครับ
มามาแล้วไหลให้ไปที่ เอมเวทงขึ้นเลยครับโอ้โห
อืมแล้วก็ตามมาด้วยเสียงนกหวีดยาวเลยครับ
จอพลางคูสอีลี่ คลองบอรอรอตัวตัวยกผ่านได้ผ่านแล้วเปิดมากระชอกไปมาแล้วซัดลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับว่า
โอ้โหกลายเป็นว่า แล้วทีมปราสาทสายฟ้าครับ บุกโจมตีขึ้นมาบ้าง
มาตรงนี้โอ
อื้ ม
ชี้บุญชี้จุดโทษเลยครับ ว่า
คนเสียบนี่กุมศีรษะแบบรู้ตัวเลยนะครับ เอาไม่อยู่ปิยพล โดนแต่อ้อมครับ
โดยเท้าขวาโบเคียนะครับ ตัวจะเฉียบขาดแค่ไหนโอ้โหโบเคีย
โอ้โห
โอ้โห ว้า
โอ้โห สารพัดโอกาสนะครับ แม้กระทั่งจุดโทษยังพลาดไปครับ
ได้ทีนึงเข้าสิเก็บได้ให้โบเคียแทงต่อทวินัสมีเวลาได้บรรจงไปทางเสาสองที่โคกนี่ก็โอ้โหเข้าสิทธิ์ว่านี่ก็โล่งๆแต่ข้อสะบัดศีรษะเกินไปแล้วครับ
วันนี้นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็
ไหลย้อนหลังที่นี้หลาเข้าสู่ชัยชิงกันกับทางคูสให้มาสุวนัท หาช่องโอ้โอ้ตรงนี้ก็จุดโทษอีกทีครับอืมจังหวะของสนุกกลาน เฮ้
โอ้โหนี่ เหมือนกันเลยครับ น่าจะ มีโดนใบเหลืองไม่คนโอ้โห
ตอนนี้เหลืองแดง
อ๋อ โอ้โหกลายเป็น คนที่โดนใบเหลืองติดตัวมาก่อนแล้วนะครับคาร์ลอสซีรี
ดูว่าเขาสิทธิ์ตรงนี้โอ้โหเฉียบขาดมากครับว้าครับบุรีรัมย์แซงขึ้นนำสองหนึ่ง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหดูครับน้ำหนักทิศทาง
แล้วก็จบเกมไปนะว่าบุรีรัมย์ทำได้แล้วครับ